อืม เอ่อ วันนี้เราจะมาแนะนำอนิเมะพากย์ไทยกันนะครับ สิบ สิบเรื่อง แนะนำสิบเรื่อง เพราะว่าผมด่วนไปข้างนอกด้วย ก็จะไม่เยอะมาก สิบเรื่อง คนน่าจะรู้จักกันหลายเรื่องแล้ว สิบเรื่องนะครับ คนรู้ มาเริ่มกันเลย จัดไป เรื่องแรก Sword Art Online Sword Art Online Art Online Sword Art Online รู้จักกันเยอะแยะ หนังในตำนาน เทพทูคิริโตะ นะครับ นี่ นี่ มีสองภาค หนึ่ง The Movie The Movie ใหม่ที่สองกำลังจะออกปีนี้อ่ะ ปี หกศูนย์เนี่ย Original Scale อ่ะ คอยคอยดูได้เลยนะ เขาบอกว่าจะออกช่วง กลางกลางเดือน นี่ ภาคสาม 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 ภาคสามนั้น นี่ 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 รูปภาคสาม นี่นะ แต่ว่าภาคสามยังไม่มีข่าวว่าจะออกเลย มังงะมันลงมาหนึ่งตอนแล้วมันก็ ไม่ลงเลย หาย ภาคไทยเลยนะครับ ภาคไทยหมดสาม สองภาคแล้วก็ The Movie เลย เอาเรื่องต่อไป นี่ บันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคต เป็นเรื่องเกี่ยวกับบันทึก พระเอก พระเอก นี่ นี่พระเอก อามาโนะ ยูกิเทรุ แล้วก็นางเอกก็ ก็นี่ ยูโนะ ยูโนะ ยี่สิบหก ตอนภาคไทย บอก โอ วี เอ ด้วย จบ จบ จบเลย หนังที่สนุกใช้ได้เลย แต่ว่ามันแนวเลือดสาดนะ เถื่อนด้วยนางเอก เอาเรื่องต่อไป High School ดี เอ็กซ์ ดี นะ มีสามภาค ภาคแรก High School ดี เอ็กซ์ ดี ภาคไทย ภาคที่สอง High School ดี เอ็กซ์ ดี New ภาคไทยเหมือนกัน ส่วนเรื่องที่สาม High School ดี เอ็กซ์ ดี Brawn นะครับ Brawn เห็นเพื่อนผมบอกว่ามันลงมันทำภาคไทยมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจริงไหม ก็สามภาค ไม่รู้มี The Movie หรือเปล่านะ พระเอกก็นี่อิซี่ฮิโรอิซี่ อิซี่ เจ้าหนุ่มจอมหื่น นี่เดี๋ยวผมจะบอกชื่อ ภาษาไทยของ High School ดี ให้ อันนี้ผมไม่รู้มีคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ มันชื่อว่า สงคราม นางมารสยบนางฟ้ากับไอ้หื่นฮาเลมนะครับ ไม่รู้ชื่อใช้ได้หรือเปล่า แต่ก็สนุกดี เรื่องต่อไป High School of the Dead เป็นแนวซอมบี้ หนีตาย แนวหนีตายซอมบี้ พี่ไทยก็หนีตายนรกเดินดิน ชื่อภาษาอังกฤษ High School of the Dead Dead ออกเสียงหน่อย นี่ เรื่องนี้ดูไป ดูมาเหมือนจะไม่มีพระเอกนางเอกแนวหนีตายอย่างเดียว อันนี้ เป็นแนวหนีตายแบบสุดๆเลย นี่ หน้า ในความคิดผม นี่น่าจะเป็นพระเอกทาคาชิ ส่วนนางเอก ไม่รู้มีอยู่กี่คน เนี่ยระหว่าง ระหว่างเนี่ยเล ชื่อเลนะ กับ กับ กับไหนวะ เนี่ย โหดสุดๆเลยเนี่ยวิชาดาบ เจ๋งสุดๆ ภาคสอง ไม่รู้จะออกไหม มี หนึ่งถึงสิบสองตอน มี โอ วี เอ หนึ่งเป็นสิบสาม จบภาคไทยเลย เอาเรื่องต่อไป นี่ครับ มันชื่อว่า Accel World Accel World ฝากเกมออนไลน์ทะลุมิติครับ เป็นชื่อไทย เป็นแนวเกมออนไลน์เรื่องเกี่ยวกับ Bird Link Bird Link เป็น เมนเบิร์ดเกมเสมือนจริง เนี่ยเนี่ย ผลงานของอาจารย์ เลกิคาวาฮาระ ผู้สร้าง Sword Art Online เออ ไหนดูดิ ผู้สร้าง Sword Art Online หาดูได้ ยี่สิบสี่ ตอนพากย์ไทย ก็มีท่าทีว่า The Movie จะออกปีนี้ Accel World Infinite Bird แต่ไม่รู้จริงไหม จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะ พระเอกก็คน เนี่ย คู่พระนางเนี่ย เนี่ยเจ้าอ้วนเนี่ยพระเอก นางเอกก็เนี่ย คนผมดำ คุโรยุกิฮิเมะนะ ฉายาเฉยๆนะ ฉายา ไม่ใช่ ชื่อจริงนะ พระเอกชื่อ อาริตะฮารุยุกินะ ฮารุยุกิ ฮารุยุกินะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ผมจากผมจะ เหมือน ผมจะเคยเคยดูคลิปของช่อง หนึ่งเขาบอกว่า ชื่อของนางเอกเนี่ย ชื่อ คุโรบะ ยูกิโกะ ยูกิโกะหรือยูมิโกะนี่แหละครับจำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วลืม มี ยี่สิบสี่ ตอน พากย์ไทย สนุกมากเรื่องนี้ชอบ มี โอ พี เอ ด้วย เนี่ยสองตอนเนี่ยเนี่ยโอ้จะมาเป็นซับนะ เอาเรื่องต่อไป เรื่องนี้โหหนังหนังในตำนานเลยนะเนี่ย ผู้กล้าซึนซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตนะครับ นี่ The Devil is a Part Time เนี่ยเป็นชื่อที่ทางบริษัทภาคเขาตั้งขึ้นมาแล้ว แต่ชื่อในญี่ปุ่นมันชื่อนี้ ฮาทารุ ฮาตารุ ฮา ฮาตารากุ อะไรซามะเนี่ยจำไม่ได้ลืม อ่านไม่ออก ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เกรดเฉลี่ยหนึ่ง ฮ่า ก็เป็นเนี่ย ผู้กล้า ไอ้จอมมาร ผู้กล้ากับจอมมาร ประมาณที่กำลังจะยึดยึดไอ้เอนเตอิล่าได้ได้หนีมาต่างๆโลก แล้วผู้กล้าก็ตามมา จอมมาร มาทำงานใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย เป็นหนังที่ฮามากเลย ฮาสุดๆ หาดูได้เองครับ ฮามาก ฮาจนท้องแข็งเลย สุดยอด ฮามาก มาโอนะครับมาโอ ประมาณมาตอนมาอยู่ญี่ปุ่นใช้ชื่อมาโอซาดาโอะนะครับ ส่วน ส่วนผู้กล้าใช้ชื่อยูสะเอมินะครับ ยูสะเอมิ ก็มีเรื่องเกี่ยวมากมายวุ่นๆสนุก สนุกมากมี สิบสอง สิบสามตอนก็ไม่รู้สิบสามตอนนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ฮามากเลย หนุ่มซับมันกับสาวหลุดโลกนะครับ เดนปาโอนาทู ชิคุนชิคุน โอโทโคนี่อ่านไม่รู้อ่านถูกไหม โอ้ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ เอ่อเป็น พระเอกเนี่ยย้ายเข้ามาในเมือง ไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องชื่อ โทวะโอริโอนะครับโทวะโอริโอ หาดูได้ใน YouTube ไม่รู้มีหรือเปล่านะ มันใน YouTube มันเคยมีแต่ไม่รู้เขาเอาออกอย่าง เนี่ยเนี่ยโทวะโอริโอคนนี้ คนนี้เลย เนี่ยคนเนี้ย โทวะ ส่วนไอ้ ไอ้พระเอกที่มันย้ายเข้าไปเนี่ยมันชื่ออะไร มาโคโตะไม่รู้นามสกุลนามสกุลอะไรเนี่ยมาโคโตะเนี่ยผู้ชายเนี่ย แล้วคุณอามัน คุณอามัน คุณอาคุณอาคุณอาของมาโคโตะเนี่ย เมเม่เนี่ยโอ้โห นี่นี่นี่ตัวเมเม่ เนี่ย อายุกัน แต่ว่ายัง สาวเลยดู ดูดิดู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  นิสัยยังกับเด็กประถมเนี่ย หาดูได้นะฮามากเลยเรื่องนี้ ฮาสุดๆอ่ะแนะนำอีกเรื่องนึงอันนี้เป็นซับไทยนะเรื่องนี้ ฮิดันโนะอาเรียนะเนี่ย อาเรียกระสุนแดงเดือด อันนี้ แถมแถมกระเทินเห็น พอดีพอดีเห็น แถมไปเลย เนี่ย อาเรีย สนุก เอาเรื่องต่อไป เรื่องนี้ Cutie Cutie Clown Cutie Clown ปฏิวัติหัตถ์ราชัน หนังแนว แรกๆมาสนุกมาก ตอนหลังๆปวดตับขมับแตกนะครับ ปวดตับมาก มี ยี่สิบสอง ตอน โอ วี เอ โอ วี เอ เป็นภาคแยกเลยนะครับ ภาคแยกเลย นี่ คนนางเอกคนนี้ อิโนริ ยูซิยูซึเรฮะ อิโนริ พระเอกก็ นี่แหละ คนเนี้ย คนที่กอดอิโนริเนี่ย โอมาชูเนี่ย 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 แต่เรื่องนี้ไม่ใช่นะ เรื่องนี้มันคนละเรื่องนะ เรื่องนี้มันหนัง หนังในตำนาน หนังเกรียนนั่นเนี่ย รักสุดเพียงใจแก่นบนโลกนั่นเนี่ย นี่นี่นี่หนังในตำนานเนี่ย เลิก อ่ะ มี ยี่สิบสอง ตอนแบบ โอ วี เอ ดูแค่นี้ไหม ให้ดูได้นะ สนุกมาก เรื่องต่อไป โตเกียวกู นะ โตเกียวกู เรื่องของคาเนกิเคนเนาะ เรื่องเกี่ยวกับพี่ปอบ ภาคแรกมี สิบสอง ตอน ภาคสองมี สิบสาม หรือ สิบสอง ก็ไม่รู้นะ คาเนกิเคน มังงะนั้น โอ้ มังงะถึงตอนที่ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบ กว่าหรือเท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้แล้ว มังงะมันเป็นภาคแยก แยกเป็นภาคเลยนะ เป็นภาครี ภาค ภาครีเนี่ยมี เก้าสิบ กว่าตอนเลยนะ แต่ไม่รู้จะทำเป็นอนิเมะกี่ตอนนะ เนี่ย พระเอกก็เนี่ย คาเนกิเคนเนี่ย มีแต่คาเนกิหมดเลยนะเนี่ย เนี่ย มีแต่คาเนกิ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่รู้ใคร จำชื่อมันไม่ได้ละ ส่วนนางเอกก็ ก็ ก็ นางเอก นางเอกจ้า นางเอกอยู่ไหนจ้า นี่ลิเสะนะ ลิเสะคนที่ เป็นกูที่ แรกเริ่มทันทีอะ พระเอกเป็นมนุษย์ แต่ว่า มันถูกลิเสะกัด ทีนี้ ลิเสะมัน มันหางไอ เขาเรียกว่าคากุเนะหรือเปล่านะ ไปโดน เหล็กมาตกมาทับพวกคาเนกิกับลิเสะ ลิเสะตาย คาเนกิยังรอด ตัว เขาเลยเอาชิ้นส่วนของริเสะเนี่ยมาติดมาต่อมาเสริมร่างกายให้คาเนกิ คาเนกิเลยกลายเป็นกู เข้าใจไหมจากมนุษย์กลายเป็นกูอ่ะ เนี่ย สนุกมากเรื่องนี้เดี๋ยวเลือดสาด เนี่ยตอน เป็นกูแค่ตาเดียวนะ นางเอกก็โทกะนะโทกะโทกะโทกะนี่โทกะจัง นี่โทกะนางเอกเลยนะ เนี่ยโทกะ นางเอก ความคิดผมนะคนอื่นไม่รู้ใช่หรือ เอาต่อไปเลย อย่าลีลา ผมด่วนออกไปข้างนอก โตเกียวกูด้วยใช่ไหม นี่เรื่องสุดท้าย โตเกียวราเวน โตเกียวอนเมียจิ เรื่องเกี่ยวกับ เฮ้ยเดี๋ยวบอก มียี่สิบสี่ตอนภาคไทย เรื่องของเกี่ยวกับโอเมียจิเลย สนุกมาก พระเอกก็ฮารุโทระ นางเอกก็นาซึเมะ เนี่ยนาซึเมะ ผมดำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮารุโทระเนี่ยมันผมเหลืองเนี่ยเนี่ยคู่พระนางอยู่เนี่ย เนี่ย ฮารุโทระกับนาซึเมะเนี่ย ฮารุโทระเนี่ย หนังเรื่องเนี่ย ฮารุโทระมันคือยาโคนะครับยาโคกับชาติมาเกิด นี่คือผู้ติดตามของมันสองคนแต่ ตอนนี้มันจะจบแบบ ติดติดขัดขัดนะ ต้องรอดูภาคสองจะออกไหม ไม่รู้นะ อะไรวะเรื่องนี้ ยังวะ อ่ะ เรื่องนี้ก็สนุกใช้ได้ รอต่อไปภาคสอง ชิงามิของ ฮารุโทระตอน ตอนแรกมันจะชื่อคอนนะครับคอน คอนเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย เข้าใจไหมเป็นผู้หญิงนะ เนี่ยคอนคอนคอน แต่ว่าตอนที่ยี่สิบสี่ คอนได้ ปลดผนึกพลังของตัวเองออก ทำให้กลายเป็นคิชามารุนะคิชามารุ เป็นชิงามิของ ยาโคเลยตัวจริง เนี่ยเนี่ยคิชามารุเดี๋ยว ให้ดู เนี่ยผู้หญิงที่ยืน ถ้ามองจากหน้าจอก็ ข้างขวานะ ส่วนผู้ชายที่ยืนอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นยักษ์ อืม อ่ กับผมก็ขอจะจบแต่จบแล้วจบแล้ว นะเดี๋ยวผมจะทำ ก็จะจบมีช่วง แนะนำภาษาต่างประเทศมานะครับ อันนี้จะมาเกี่ยวกับคำว่า มาคำคำสวัสดีของ ต่างประเทศ ไม่เอาในอาเซียนนะ เอาเป็น ต่างออกไป อะไรญี่ปุ่นก็ ถ้าญี่ปุ่นสวัสดีอะไร โอไฮโออรุณสวัสดิ์ตอนเช้าอรุณสวัสดิ์สวัสดีก็โคนิจิวะนะครับโคนิจิวะ เป็นสวัสดี ภาษาญี่ปุ่นเลย แล้วก็ สวัสดีภาษา ฝรั่งฝรั่งฝรั่งอังกฤษนี่อังกฤษ อังกฤษ ภาษาอังกฤษสวัสดีก็ ตอนเช้าตอนบ่ายมันแยกกัน Good morning ตอนเช้า afternoon Good afternoon ตอนบ่าย อะไรประมาณนี้ ส่วน มันก็มี อิตาลี bonjour แปลว่าสวัสดีนะครับ bonjour อะไรอีกผมรู้แค่เนี้ยแค่เนี้ยผมกระจอกมากเลย เอาต่อไป คำด่ามั่ง คำด่าในภาษาญี่ปุ่นก็ได้ ภาษาญี่ปุ่นมีคำด่าผมจำได้แค่ บากะบากะนะครับแนะนำภาษาญี่ปุ่นหน่อยบากะแปลว่าบ้านะครับ แล้วก็เฮนไตแปลว่าโรคจิตแบบเนี้ยโรคจิตไอ้ ถ้ามองแบบ แล้วก็ อุไมครับอุไมแปลว่าอร่อยนะภาษาญี่ปุ่นนะ อุไมอูอุชิแบบเนี้ย นานี้นานี้นานี้แปลว่า อะไรนะแบบนี้ แล้วก็ อะไร อาริกาโตะครับขอบคุณนะครับลืมไม่ได้ คำที่สำคัญมาก อาริกาโตะคือขอบคุณเฉยๆนะ แต่ถ้าอาริกาโตะโกไซมัส ขอบคุณแล้วมีคำลงท้ายที่สุภาพด้วยนะครับ ก็ แนะนำไปหลายแล้วแค่นี้น่าจะพอได้อยู่ อะไรอีก อืม คำที่ส่วนมากเขาจะใช้กัน ฮิไตครับ ฮิไตแปลว่าเจ็บนะ เจ็บ ฮิไต ฮิไตแบบเนี้ย เจ็บ เจ็บ ส่วนมากคนที่ดู ส่วนมากคนที่ดูแบบ ไอ้ อะไรล่ะ เฮนไตแบบเนี้ย อนิเมะเฮนไตเนี่ย ส่วนมากจะรู้จัก ส่วนตัวเลขผมจำไม่ค่อยได้นะ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เฮ้อ